สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาติที่จะนำสูตรเมนูและการทำอาหารมาทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเป็นประจำนะฮะโดยสูตรส่วนใหญ่เลยก็จะมาจากโรงแรมจากภัตตาคารที่เคยทำงานมาเป็นสูตรจริงที่นำมาฝากกันแล้วก็วันนี้ก็จะเป็นการนำคลิปเก่าๆที่เคยหัดทำคลิปเมื่อสมัยเกือบสองปีที่แล้วนะฮะ มาให้ชมกันคลิปเหล่านี้ อาจจะมีการแบบสื่อสารการพูดและก็มุมกล้องที่ไม่ดีพอนะฮะก็เลยไม่ได้นำมาให้ชมกันแต่วันนี้ตัดสินใจมาทำให้ชมนำมาให้ชม เนื่องด้วย ถ้าจะให้ถ่ายทำถ่ายทำใหม่นะครับก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากเพราะว่าจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามาแล้วก็รวมถึงก็จะมี เอฟ ซี ที่ขอเมนูใหม่ๆเข้ามานะครับก็เลยตัดสินใจนำคลิป เก่านี้มาให้ชมกันแต่รับรองว่าอร่อยแน่นอนก็ฝากท่านผู้ชม ติดตามรับชมรวมถึงเป็นกำลังใจให้กับเชฟชาติด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ วันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมมาชมการทำข้าวผัดไก่คะน้าปลาเค็มนะครับเป็นเมนูง่ายๆนะครับแต่ว่าอร่อยถูกปากทุกคนแน่นอนครับ
Okay.
ส่วนผสมของเรานะครับแรกก็เป็นไก่เลยครับใช้เป็นอกไก่ มาแล่หั่นเป็นเต๋าแล้วก็หมักด้วยเกลือผงปรุงรสน้ำตาลทราย พริกไทย แล้วก็น้ำมันงานิดหน่อยนะครับเพิ่มความหอม แล้วจะเป็นปลาเค็มปลาเค็มที่ใช้ปลาอินทรีเค็มนะครับ ทอดให้เหลืองกรอบแล้วก็มาหั่นเป็นเต๋าไข่ไก่สองฟองแล้วก็จะมีกระเทียมสับขิงสับคะน้าคะน้านี่ใส่เยอะเลยก็ได้นะครับแล้วเป็นข้าวสวยที่สำคัญหุงข้าวอย่าให้แฉะนะครับครับไปชมวิธีการทำเลยครับ แรกนะครับเราก็มา ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ เอาคะน้าลงไปลวกเลยครับ เอาแค่คะน้าพอสลดนะครับให้เหลือความกรอบอยู่นะครับ พอได้เราก็เทกองไว้ก่อนนะครับ เราก็มาตั้งกระทะอีกทีนึงนะครับ ให้กระทะร้อนเดี๋ยวจะมาแล้วเหยาไก่นะครับหรือว่าที่ว่า อ่า บ้านบ้านเราก็จะเรียกว่า ลวนไก่ก่อนนะครับ กระทะร้อนก็เติมน้ำมันเลยครับอย่าเยอะนะครับ นิดหน่อยครับ พอน้ำมันร้อนนะครับเราก็นำไก่ลงไปเลยครับ ให้ไก่สุกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวจะมาผัด อีกรอบนึงนะครับ พอไก่ได้นะครับเราก็พักไก่ไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็มาตั้งกระทะอีกรอบนะครับ กระทะนี่ต้องร้อนเลยนะครับถ้าไม่ร้อนนี่เดี๋ยวเวลาผัดข้าวข้าวจะติดกระทะนะครับ พอกระทะร้อนนะครับเดี๋ยวเราก็ลงน้ำมันนะครับ แล้วก็เลี้ยงน้ำมันให้ทั่วกระทะนะครับ พอร้อนแล้วเราก็เทน้ำมันออกนะครับ เบาไฟลงครับ แล้วก็ลงกระเทียมสับแล้วก็ขิงสับของเรานะครับ แล้วก็คั่วให้ มีความหอมนะครับให้เหลืองขึ้นมานิดนึงนะครับ พอเหลืองหอมแล้วเราก็นำปลาเค็มลงไปนะครับ ครึ่งเดียวพอนะครับ เบาไฟแล้วก็ ลงข้าวไปเลยครับ เราจะให้ปลาเค็มนี้นะครับ เข้าไปในเดียวข้าวนะครับ ใช้ไฟเบาไปก่อนนะครับ พอข้าวเริ่มเข้ากันกับปลาเค็มแล้วนะครับแล้วเราก็มาลงไข่เลยครับ เดี๋ยวลงกองมาที่เดียวนะครับให้ลงให้ทั่วๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ผัดไข่เนี่ยครับให้เข้าในทั่วเลยนะครับ โดยใช้ไฟปานกลางไปเรื่อยนะครับ การผัดข้าวผัดปลาเค็มนะครับเดี๋ยวเราจะ ใช้ไฟเลี้ยงไปเรื่อยนะครับ เพื่อให้ข้าวนี้ครับ ร่วนนะครับจะไม่ให้ข้าวนี้เกาะกันเป็นก้อนนะครับ จะให้มี ความแห้งนิดนึงนะครับข้าวผัดปลาเค็ม พอข้าวเราแห้งแล้วนะครับ แล้วก็มาลงผักเลยครับ ลงผักลงไก่ไปเลยครับ นี่นะครับ แล้วก็มาปรุงรสชาตินิดนึงนะครับ ตอนนี้ข้าวเรานะครับมีมีรสชาติจากปลาเค็มอยู่แล้วนะครับ เบาไฟลงครับ ใช้ผงปรุงรสนะครับครึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็ซอสปรุงรสนะครับประมาณ ไม่เยอะนะครับประมาณครึ่งช้อนชาเหมือนกันนะครับ ปลาเค็มเราค่อนข้างที่จะ มีรสชาติเค็มอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลทราย ประมาณสองช้อนชานะครับ ก็ พริกไทยป่นนะครับ เพิ่มความหอมนิดนึงนะครับ แล้วก็มาเร่งไฟขึ้นนิดนึงครับ แล้วผัดรสชาติให้เข้ากับเนื้อข้าวนะครับ ข้าวต้องเป็นเม็ดหน่อยนะครับอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ ลงปลาเค็มที่เหลือเลยครับ นี่นะครับเราจะไม่ผัดนานนะครับจะให้ปลาเค็มส่วนนี้ยังเป็น เป็น ชิ้นๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ผัดขั้นตอนนี้ก็ได้แล้วครับ โอเคครับ ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปจัดจานกันครับ นี่นะครับหน้าตาชัดๆนี่นะครับก็ฝากให้ท่านผู้ชมนะครับเอาไปลองทำทานดูนะครับอร่อยถูกปากแน่นอนครับคลิปลาก่อนครับสวัสดีครับ